เล่นไงวะ
โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะกลับมากับ GTA V ด่าน Funny Moment อีกแล้วนะฮะ
ไปดิ เราต้องโดดลงไปป่ะ ไม่
นี่เป็นด่านรถรู้สึกต้องมาเบียดกัน
โดดไม่โดด ต้องหมุนไปเรื่อย
นี่มันรถไต่ถังนี่หว่า
มันให้เรา มาเบียดกันในใต้ถังมาใครลงตกก่อนนะแพ้อ๋อ
พี่ออฟลง
ชัดเจนนะมันต้องเบียดกันนะน้องเมย์เราต้องเบียดปันให้ล่วง
เป็นไงวะเนี่ย
ชน
ไม่
โอ้ยโอ้ย
ไปดิ โอเคฮะ
เซอร์ไพรส์โอ้ยพวกเดียวกันเองพวกเดียวกันเอง
อุ้ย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  เอ้ยเอ้ยล่อตูดกันแล้ว
โอ้ยโอ้ ย
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ขึ้นก่อน
ไอ
ดันมันมาลงไปดันมันลงไปดัน
ดัน
ไปไป
มันไป
เอ้ย
นึกถึงสมัยเด็กไอ้เหี้ยเล่น
ไปเลย
ล่วงล่วง
รถบัม
โอ้ยจะ
ล่วง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตาย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยหมุนนี่สัตว์
เออน้องเมย์อยู่ไหนอ่ะเออ
เฮ้ยอย่าชนกันเองดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จนกันเองแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตูดดันตูด
เอามันไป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 
โอ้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 
เอามันไป
อะไรเราไม่ได้แดกไม่ได้แดก
โอ้ยโอ้ยเพื่อนเราจะลงเอ้ย
ด่านนี้ลงยากเนี่ย โอเค
เอ้ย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 
ขับรถยากผ่านไป
เฮ้ยเลยเลยเลยอุ้ยอุ้ยเกือบเลย
เฮ้ย
ต่อย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหปิวแล้วไอ้สัตว์ ตกแล้วกู ตกแล้ว
โอ้ยล่วง
โอ้ ตกแล้ว
โอ้ โอ้ยเหี้ย้
โอ ยขอไปปากสักหน่อยนึง
จบแล้ว
ไอ้
ดูมันบิน
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ my god
แอก
เอ๊ะ
ตายเลยทีเดียว
มาเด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  มาเด ขับนี้อย่างเดียว
เฮ้ยทำไมวันนี้น้องเมย์เงียบเหงาจังวะ
โอ้ยอย่าชนกูเคน ชนมัน
เมย์ไม่ตายเหรอ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ยัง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 
ไม่ตาย
โอ้ย
เอ้ย
มาแล้ว
ชนมัน
จอนโอ้ยจะนอนแล้ว
เอ้
โอ้
ย
ย
ดูน้องเมย์ดีกว่า
ขับนี้อย่างเดียว
ไปสัตว์เร็วพี่อ๊อฟไป
ขับนี้อย่างเดียว
โห2 รุม 1 ผู้ชาย2หญิง1
ขับนี้
หนุ่ม
โอ้ย
กระเด็น
เอ้ยอ้าวชิบหาย
เรียบร้อย
ปิวเลย
เกือบล่วงแล้วกู
มีบ้าง
<laughs> บินหนีไปก่อน มาฮะรอบที่2
เฮ้ยไม่ใช่มึงบินหนีนะเขาบินหนีมึง
เอาเหรอ
เรามีสนามเอ้าขึ้นคันเดียวกันทำไม
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นกัน คนละคันคนละคัน
นั่นแหละทำถูกแล้ว
คนละคัน
นั่นแหละครับผมจะได้ตายกันทีเดียวเลยครับ
เออไป ไปเว้ย
รถทำอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเลยครับหัวไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เคซีดิวข้ามหัวมาเลยเคซีดิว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 
อุ้ยข้ามหัวเลยอ่ะ เออ
เฮ้ย
ไม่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 ได้แดกไม่ได้แดก
อ้าว
ถังทันถังทัน
กูเกือบโดนแล้ว
เฮ้ยเกือบไปเลยเกือบตกง่าย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เมื่อกี้ใครวะ
ใครบินไปอ่ะ
ไอ้ เฮ้
ดันดัน
ไปลุก ลุกดิ
เอ้ย ขอบใจที่ช่วยดัน
ลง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 
ใครวะใครวะ
นั่นใคร
ใครวะใครวะ
นั่น
เอาชนผมทำไม
เปลี่ยนรถก่อนแป๊บนึง
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยตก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 
จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว
เมื่อกี้มันแบบ
ไป เอาเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้แดงไม่ได้แดงไม่ได้แดง
เอาไม่ไป
ลุกลุกลุก
ลุกไปอ่ะ
เอ้ยไม่ได้แดงไม่ได้แดง
ทำไมไม่ไป
เฮ้ย
ช่วยกันหน่อยดิ
ไม่ได้แดงไม่ได้แดง ไม่ได้แดง
ไป
ไม่ได้ไอ้ไม่แดง ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยตาย โคตรยาว
ตายพี่จิวลงไปต่อ
อ่ะ loading
โอ้มาฮะรอบที่3ละมันมี4รอบ ตาย
พวกเรานี่ดูโหดนะพี่แพ้ทุกรอบ
มาโหดครับมาโหด เนี่ยมีดหายเลยไม่หายว่ะไม่หายไม่หาย
ได้บวก
ไปวิ่งฟันดีกว่าอย่าขับ
มาเด้มาเด้
อย่าขับรถอย่าขับรถอย่าขับรถ
วิ่งลงมาดิวิ่งลงมาวิ่งลงมา
วิ่งลงมาดิวิ่งลงมาดิไม่ได้
เฮ้ย
วิ่งลงมาวิ่งลงมา วิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา
กลับอุ้ยรถไฟลอยลงไปแล้ว
ไปแล้วบินแล้วกัน
จะขี้โกงเลยสัตว์แม่งเลยเลยสัตว์ จบแล้ว
แรกเลย
ไอ้เหี้ยไปคนแรก
ตะดิวอ่อนว่ะตะดิวอ่อนว่ะ
ไอ้สัตว์กระเด็นกระดอน
กระเด็นกระดอก กระเด็นกระดอก
ไอ้เหี้ยจะโกงมันหน่อยสัตว์กระเด็นเลยไปนู่น
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมตายด้วย
มันยังคงกระพันอยู่ เออ อะไรไอ้ยอมเลย ยอมเลย ยอมกระเด็นลงเลยไปไปอัดตูนมั่ง อันแหละเออชนมาเลยชนมาเลยเออชนไปเรื่อยชนแม็กชนไปเรื่อย ไม่ชนไอ้เคนก่อนชนไอ้เคนก่อนชนไอ้เคนอ่ะข้างหลังอ่ะ
เอา
ไล่นี่ก็ได้ไล่เลยไล่เลย ไอ้เคนตายเหรอ เรียบร้อย
ลุม
มาไหม
ลุมเลย
เออ
เอายังไม่
ไอ้ดักไอ้ดักไอ้ดักจะตายไอ้ดัก
ไปบุกดัน
เอาไปอยู่ที่แคบทำไมล่ะไปอยู่ที่แคบทำไมเฮ้ย
ตอนนี้
ล่วงแล้ว
ตายตายเอา
ชนเลยต้องไม่กระแทกกระแทกกระแทก
นี่ ตายไหม
ลงไปฟันแม่งเลยลงไปฟันแม่งเลย
ไปเลยไปเลย
เออนั่นแหละ
มันไป
หนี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 อย่าขึ้นรถ
ชนมันชนแล้วชนชนชน
โอ้ยบอกให้หนีเออหนีหนี
ชนเลย
ไม่ต้องชน
เหยียบไปเลย ไม่ขึ้นรถไม่ขึ้นรถไม่ขึ้นรถขึ้นรถเอามาเลยไม่ขึ้นรถเอามาเลย
เอา
ไอ้ดักหนีไอ้ดักหนีไอ้ดักหนี
เออไปขึ้นรถเอามานั่นแหละ
ลงลง
ช่วยกันเบียดเออนั่นแหละ
ดักหนี
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปวงกลางเออ
ระวังลอกกันเอง
กูว่าชนผิดคันแน่นอนเลย ไอ้เหี้ยสีเดียวกันกูว่าเด็กชน
เออ
ดักไม่กากว่ะ
เออเอาเลยกระแทกกระแทกกระแทก
ตรงไปตรงไปวิ่ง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 ไปวิ่งไป
เออวิ่งไปเรื่อยๆอย่าให้มันชนได้
เออ
ขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย
ตัดหน้าเสยแม่งเลยน้องเมย์นั่นแหละ
โอ้
ทำถูกแล้ว ช่วยกันได้ช่วยกันได้
เฮ้ยอย่าอยู่กลางนักดิเฮ้ยเขาชน
กระแทก
ด้วยเฮ้ย
ไปไปไปเลย
รอแล้ว
เออเมย์เมย์เมย์ใจเย็น เมย์อย่าเพิ่งลงร่อง
จะลงร่องอย่างเดียวเลย
ดู
มีแต่รอด้วย
เฮ้ย
รถดิฟรถดิฟรถดิฟ
โอ้ยรถจะสีเดียวกันอีก
แต่เมื่อกี้น้องเมย์หักนะได้เลย มันขึ้นชื่ออยู่ต้องดูดี
เออ ล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบล็อกหลบ
เกือบหล่นเองเลย
โอ้ยรถทำไมเสียศูนย์แบบนี้เนี่ย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
โอ้ย
เฮ้ยเมย์พวกเราเมย์พวกเราใจเย็น
เอาพวกเราเหรอ เดี๋ยว
ไม่ดูชื่อเลย
ไม่
ไปน้ำเมย์ขึ้นบนขวาหักขวาไปเปลี่ยนรถก่อน เห็นต้นไม้ไหมเห็นต้นไม้ไหมต้นไม้เป็นหลัก นั่นแหละขึ้นไปข้างบนเปลี่ยนรถก่อนไปหักขวา
ประตูหายหมดแล้วนะไม่หนาวบ้างเหรอนะ
เราดูตรงต้นไม้เห็นไหมนั่นแหละที่เปลี่ยนรถเห็นตรงต้นไม้ไหมนั่นคือที่เปลี่ยนรถ ซ้ายเรา
ชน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 
เออนั่นแหละ
โอ้ยลงลงลง
อุ้ยเบรกเบรกเบรก ดีไปเปลี่ยนรถ
อย่า
เงินนี่แหละ
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
ไอ้ดักโอ้โห
เฮ้ยอีนี่ดึงนั่นนั่นนั่นเมย์ถอยชนมันเลยนะชนมันชนมันเลยเออนั่นแหละชนมันเลยชนมันเลย ลงไปฟันแม่ลงไปฟันแม่ลงไปฟันลงไปกระทืบลงไปกระทืบลงไปฟัน ฟันกระทืบกระทืบ
เอ้ยโดนโดนโดน
จนได้
ฟันโดนกระจก
เอามาตอนนี้กูจะไม่ทะลุมุดมาอีกแล้ว
ไม่ว่าวแล้ว
อ่า เอาละฮะตาที่4แล้วรอบสุดท้ายรู้สึก
รอบสุดท้าย
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ต้องชนะเสียงพูต้องชนะ
ได้สีชมพูต้องเป็นที่หนึ่ง
ใช่
ว้า
อ่อนๆนะงั้นแหละ
เดี๋ยว
เอออ่อน
โอ้
ๆเอาดิเอาแม่งเลยเอานี่กูต่อให้นะนี่กูแค่3
ไปเลยไปเลยดันไปเลย
ดันไปเลยเฮ้ยอะไรลงไปสิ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 
เอา
เอ้ย
ลงเลยลงเลยลงเลย
ไงไอ้รถบ้ามีทำอะไรวะน่ะเอวิดีโอ
เออฟังคันหนึ่ง
เอาชนเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวลงไปหมดเลย
อะไรใครตกมาบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ยข้างเดียวกันดันกันเอง
เอาโลนะ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ตาย
เอากูไปแบงค์เกียร์ทำกู
มา
โอ้ย
ตกแล้ว
ไป
พี่เตยนี่ตายก่อนคนแรกตลอดเลย
ตายก่อนตลอดอะไรเป็นไรวะตอนนี้ดูน้องเมย์ต่อ
เดี๋ยว
รถเบรกดีไหม
โอ้ย
เฮ้ยระวังอันตรายน้องเมย์โอ้ย
อะไร
พี่ล้มลงเลย
อยู่นู้นอยู่นู้น
โอ้
โดนกันเองทำไมวะ
สี่สาม
มา
มีเยอะตัวนั้นแหละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มาเว้ยจะใช้สมาธิและสติปัญญาทั้งหมดที่มีเอาไว้เก็บดอ
เสร็จแล้วพี่
เจ็บคอเจ็บคอ
เตยก็จะหล่นคนแรกตลอด
คอเลยนะ
โอเคต้องให้พี่เป็นประธานเปิดก่อนเอาจริงแล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถความ
เชี่ยน้ำเชี่ยเนี่ย
มาแล้วเว้ยเป็นไงมาไวอะไรล่ะอะไรล่ะไม่อยากดันไม่อยากเลย
ไปไปไป
ไป
ไปไป
ไอ้เหี้ยมันชนกันเองอีกแล้วอะไรของกูเนี่ย
ถอยหลังถอยหลัง
มันเป็นอะไรอ่ะกูตายก่อนอีกแล้ว
ได้ไม่ได้
กูตายก่อนเพื่อน
โอ้ยดูประตูเพิ่งความเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าเหมือนมีฝั่งนู้นมีคนเนียนว่ะ
เดี๋ยว
จะไปไหน
โดนรถไหลลงเลยอ่ะ
ไอ้ดักไอ้ดักเอาเลยไอ้ดักถอยหลังไว้เดี๋ยวช่วยดักถอยหลัง
เอาเฮ้ยเมย์ตายแล้วดูท่านอนเด็
อะไรดักเร็วมาชนดักมาชนเสริม
เอานี่ไม่ชน
ทำไมถ้าตกน้องเมย์นอนเอ็งแม็กเงี้ย
โอ้ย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 
อันละ
จะเหลืออะไรเล่า
จะเรียไหม จะเรียไหม รอวันหลังหัก
ไอ้ดักอะไรวะ
เนี่ยหมดแล้วมั้งจบแล้ว
ชนะครับผม
easy ว่ะ
easy
ได้มา18,000
25,000
เย้
เย้ เย้
นั่นแหละพลังการเบ็ด
ใครจะพี่ออฟเลย
จบแล้ว
เสียงเมื่อวาน
จริงอะไรจริง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาจนจบนะคะ ถ้าหากถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปเพิ่มเติมจากช่อง Channel MBe Venus นะคะ